สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆ มาดูการทำเครปกันนะคะ อันดับแรกเราก็หมุนแป้งค่ะ หมุนแป้งให้เรียบร้อยแล้วก็ทาพริกเผาค่ะ พริกเผาที่ร้านมีพริกเผาแป๊กกับพริกเผาธรรมดานะคะ แล้วก็ตอกไข่ดาวค่ะ ไข่ดาวก็คือไข่ไม่แตกค่ะ ลูกค้าจะชอบไม่ค่อยสุก ไข่แดงเยิ้มๆ ค่ะ ถ้าไข่แตกก็คือเราจะราทั่วแผ่นนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ปูอัดค่ะ ใส่ไส้กรอก ใส่แฮม แล้วก็ยำสาหร่ายนะคะ ที่เขียวๆ นี่คือใส่ยำสาหร่ายค่ะ แผ่นนี้จุใจเลย โรยไก่หยองนิดหน่อย โรยทาโร่นิดหน่อยค่ะ แล้วรอสักพักแล้วราดด้วยสามซอสนะคะ มีซอสพริก ซอสมะเขือเทศ และก็ซอสมายองเนสค่ะ เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยค่ะ ตัดเค็มๆ ด้วยแม็กกี้นะคะ แล้วเรารอกรอบสักพักนะคะ แล้วก็พับค่ะ เครปที่ร้านนะคะ อยากให้ลูกค้ามาทานที่ร้านนะคะ รับปุ๊บจะได้กินปั๊บ มันจะได้กรอบค่ะ อร่อยฟินเวอร์ค่ะ อยากให้ทุกคนมาลองรับประทานลองกินกันดูนะคะ สำหรับสวัสดีวันนี้ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราค่อยพาคลิปถัดไปมาให้ชมกัน